วันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นายศราวุธ อรรถานุรักษ์ ศึกษาธิการจังหวัดยะลา ออกติดตามการดำเนินงานแก้ปัญหาประชากรวัยเรียนอยู่นอกระบบการศึกษา ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดยะลา ซึ่งเป็นหน่วยงานรับภารกิจจากกระทรวงศึกษาธิการส่วนหน้า ให้สำรวจประชากรวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนางขนิษฐา มะลิสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดยะลา และตัวแทนบุคลากรจากสำนักงาน กศน.แต่ละอำเภอ ถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการเรื่องดังกล่าว และในช่วงบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที นายศราวุธ อรรถานุรักษ์ ศึกษาธิการจังหวัดยะลา ร่วมคณะกับนางขนิษฐา มะลิสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดยะลา และบุคลากรจากสำนักงาน กศน.อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ลงพื้นที่สำรวจติดตามเด็กวัยเรียนที่อยู่นอกระบบการศึกษา ในเขตพื้นที่ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พบว่ารายที่หนึ่ง มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีอาการเกี่ยวกับโรคสมองผิดปกติ ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นเจ้าชายนิทรา นอนติดเตียงมาเป็นระยะเวลาสามปีแล้ว
แกแกคิดว่าแกเป็นไม่แบบไม่สบายธรรมดาค่ะ ก็คือกินยาเม็ดนึง พอเวลาตัวร้อนแกก็อาบน้ำ อยากอาบแกก็อาบ อาบน้ำ
เมื่อก่อนก็ดีอยู่นะ อาบน้ำ
เรียนถึงชั้นไหนอะครับ ถึงเป็นแบบนี้
มสามค่ะ
มสาม
อันนี้ใครรับผิดชอบข้อมูลหนูลงไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่าน้องรหัสมสาม
ลง
แล้วพี่ลงข้อมูลแบบไหนครับเนี่ยแบบ
ก็ไปลงในในช่องที่ว่าที่คนพิการและจริงๆแล้วจะส่งต่อให้ศูนย์การศึกษาพิเศษก็ไม่ได้ต้องเขียนว่าผู้ป่วยติดเตียงไงตรงนี้
ไม่ได้ ไม่ติดเตียงนะ
ใช่ มันจะมีช่องหมายเหตุให้เรากรอ
ใช่
มัน
กรายละเอียดอยู่
เขาไม่สามารถเรียนได้แล้วล่ะ
สามารถไม่สามารถเรียนได้ไม่
มัน เป็นผู้ป่วยติดเตียง
หมายหมายเหตุไว้ตรงนั้น
นะ โอเคแล้วที่เหลือเดี๋ยวก็ตามลักษณะนี้นะ
เนี่ยถ้าว่าเรามาเห็นปุ๊บ
อืมแล้วก็เห็น
มันมันไม่ใช่ตามโจทย์ตามคำตอบที่เรามีเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันนอกเหนือจากจากในคำตอบนั้นอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้มาก่อนว่าจะมีเคสลักษณะ
อืมนะ อืมนะเออไม่เคยคิดนะ
จากเด็กปกติไงคือมันไม่ได้พิการแต่กำเนิดถ้าพิการแต่กำเนิดก็ได้ได้รู้ตั้งแต่ต้นแต่อันนี้ลักษณะว่าเพิ่งมาเป็นตอนหลัง
บางคนบางเคสก็เสียชีวิตแล้ว
อ่าบางอืมใช่
ใช่ใช่เพราะวันก่อนไปที่เขาบอกว่าเออตรงนี้เสีย
ค่ะขออนุญาตชวน
นะ
ชีวิตแล้วไม่ได้
แค่นี้นะ
นะ
แจ้ง
ทางคณะผู้สำรวจข้อมูลจึงรวบรวมเงินบริจาค ให้ความอนุเคราะห์เด็กรายดังกล่าว รายที่สอง พบว่าครอบครัวมีฐานะยากจน มีพี่น้องหลายคน ต้องทำงานตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้ขาดโอกาสเข้าสู่ระบบทางการศึกษา เป็นผู้ไม่รู้หนังสือ มีปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
นี่อ่านหนังสือออกไหมไม่ออกเลยนะ
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนประถมไม่ได้เรียน
ไม่ถ้าเราเรียนอีกนิดนึงเงินเดือนเราจะได้ขยับขึ้น เผื่อเขาจะได้บรรจุบรรจุ
ให้อ่านออกเขียนได้ก่อน
วิชาชีพนะเรียนวิชาชีพอะไรนะเออ
ให้อ่านออกเขียนได้ก่อน
ก็เจอ
เออก็อ่านออกเขียนได้ก่อน
ต้องเอาเป็นผู้ไม่รู้หนังสือก่อน
เออ
ไปเรียนไอ้นั่นก่อนถึงจะไปขยับไปเรียนอย่างอื่น
รายที่สาม พบว่า เด็กมีปัญหาการปรับตัวเข้ากับสังคมโรงเรียน มีพฤติกรรมทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน ประกอบกับครอบครัวมีฐานะยากจน ทำให้ต้องหยุดเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
จบชั้นไหน
เรียนเข้าปหนึ่งออกปหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเลย แล้วมีรายชื่อทั้งสองไหมนี่มหนึ่งเบี้ยนี่
ระวังสกปรกไม่ได้เรียนไปมีทะเลาะข้างใน
คนนี้อีกคนค่ะท่าน
ทะเลาะกับเพื่อน
นี่ก็มีรายชื่อ
ทะเลาะกับเพื่อนแล้วก็ไม่เรียนแล้ว
แล้วก็เพราะว่าไม่ต้องมาก็ได้
แล้ว
ไม่ได้ไป
คนนี้มีรายชื่อไหม
มีไหมคะ
จดเลยจดเลย
เพิ่มเลยเพิ่มเลย
รายที่สี่ พบว่า เด็กรายดังกล่าวมีชื่อแต่ไม่มีตัวตน ยังไม่จำหน่ายออกจากระบบ ทำให้เกิดปัญหาการทับซ้อนในการบริหารจัดการศึกษา
แสดงว่าเขาจำหน่ายแล้วมันเลยมีชื่ออยู่ตรงนี้แต่แต่คนนึงเมื่อกี้ที่ว่าอยู่ปสามอะไรแล้วออกตอนนี้อยู่ปหกอ่ะแสดงว่ามีรายชื่ออยู่ในโรงเรียนอยู่ ไม่ได้ออกนี่ปัญหาเยอะมีชื่อแต่ไม่มีตัวตนน่ะเยอะเลยเนี่ยนี่เคสเห็นชัดๆแล้วเนี่ยมีชื่อแต่ไม่มีตัวเพราะจะทำให้การอัพขนาดของโรงเรียนใช่ไหมขนาดเล็กขนาดกลางนะมีปัญหาได้ผู้บริหารตอนนี้
เนี่ยเมื่อกี้เหมือนเด็กอเด็กอเด็กเมื่อกี้คนที่หนูบอกว่ามีชื่อแต่ไม่ได้เรียนอ่ะ
มีชื่อแต่ไม่ได้
ชื่ออะไร
เด็กนี้มันมีชื่ออยู่ในโรงเรียนน่ะ
ถ้าเรียนอยู่ปหกอ่ะ
ชื่อมีตัวตน
แสดงว่าเด็กคนนี้มันมีอยู่ในฐาน
มีในฐาน
เพราะมันไม่ปรากฏ
เราก็จะไปบอกว่าบอกว่ามีมีชื่อแต่ไม่มีตัวเด็กนี้
เขาไม่ตามถ้าตามปหกแล้ว
เพราะมันจะไปผูกพันกับค่าหัวค่าอะไรของโรงเรียนมันหลายอย่างอ่ะ
ใช่
ตอนนี้ย้ายผู้บริหารเกินไปสิบคนเป็นขนาดกลางตอนนี้มีปัญหา ยื่นเรื่องมาบอกว่ามันไม่มีตัวตนแล้วแต่ว่าไม่มีชื่ออยู่แค่นี้